สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ P.Pattaya นะครับ วันนี้ผมมีคลิปที่ อาจจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับในยุคโควิดระบาดหนักระลอกสามนะครับ เราไม่ต้องไป วิตกกังวลให้มันมากมายในความคิดผมนะครับเป็นความคิดส่วนตัวนะครับอย่างน้อยเราดูแลตัวเราเองนะครับไม่ประมาทการ์ดไม่ตก สิ่งสำคัญ ตื่นเช้ามาดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ เวลาจะออกไปไหน ก็ต้องใส่นี่เลยครับสวมแมสทุกครั้งนะครับ ถ้าอยู่ในบ้านไม่ต้องสวมก็ได้นะครับแต่ถ้าออกไปต้องสวมแมสทุกครั้ง มันล้างมือนะครับล้างมือจับอะไรก็แล้วแต่ล้างมืออย่าเพิ่งจับใบหน้านะครับ แค่นั้นเองนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญ ถ้าอยู่บ้านนะครับตอนนี้ที่ผม ชมคลิปหรือ อ่านมาหลายๆอย่างวิธีปฏิบัติอีกวิธีหนึ่ง ที่จะดูแลตัวเองดีที่สุดคือนี่ครับเช้ามา ไม่ต้องไปเดือดร้อนใครเลยนะครับกระติกน้ำร้อนเราเนี่ยนะครับแล้วก็ เนี่ยครับ หายใจเนี่ยเป็นเป็นแบบไอร้อนนะครับให้มันเหมือนเข้าไปในในลำคอเรานะครับ เหมือนหายใจเข้าทางปากเอาไอร้อนเข้าไปนะครับเอาไอร้อนเข้าไปนะครับดูดูดูฝ้าที่เป็นตาผมเห็นไหมฮะเนี่ยนะครับ ทำแบบนี้ทุกๆเช้านะครับ แล้วก็ผมก็งดการดื่มน้ำเย็นนะครับมาดื่มน้ำร้อนแทนนะครับ อันนี้ผมใส่น้ำเย็นไว้แล้วก็ผสมนะครับ พยายามดื่มน้ำร้อน เวลาเราดื่มน้ำร้อนนะครับคุณผู้ชมครับมันมีความรู้สึกว่า คอเราจะโล่งเลยโล่งเลยต่อให้มีเชื้อโควิดอะไรมาก็แล้วแต่ที่เราไม่รู้ได้ ก็บอกว่าเชื้อโควิดมันจะอยู่ที่ลำคอเราเนี่ยประมาณสี่วันกว่าจะกว่าที่มันจะแพร่ กระจายสู่ร่างกายเนาะ พยายามให้มันลงปอดมันก็อยู่ได้นะครับแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับพยายามงดเดินทางซะนะครับงดเดินทางเลยนะครับแล้วก็ พยายามอย่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มเยอะถ้าจำเป็นจริงๆเข้าในกลุ่มเยอะระวังตัวเองแค่นั้นเองนะครับสวมแมสทุกครั้งเวลาออกจากบ้านนะครับ แล้วก็จับอะไรก็แล้วแต่ล้างมือจับเงินก็ต้องล้างมือถ้า คุณจับอะไรคุณก็ต้องล้างล้างมือเหมือนก็มีพกเจลติดตัวไปเลยก็ได้นะครับ วิธีการดูแลในยุคโควิดระบาดอย่างนี้นะครับ ก็ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับยังไงก็อย่าวิตก จนเกินไปนะครับ อยู่มันให้กับมันให้ได้นะยังไงก็เป็นห่วงนะครับไม่ประมาทการ์ดไม่ตกนะครับ สวัสดีนะครับ